ย้อนคำทำนายซินแสเข่งถึงไพรวัลย์ย้อนไปเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 64 เพจข่าวเวิร์กพอยต์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าทิดไพรวัลย์ซัดกับซินแสเข่งปมดูฤกษ์ดวงฤกษ์ศึกลั่นฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์เสือกหลังจากซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้เช็คดวงฤกษ์ยามที่เป็นมงคลในการลาสิกขาจากการเป็นพระของอดีตไพรวัลย์โดยระบุว่าไม่ควรใช้ฤกษ์ศึกวันศุกร์ที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2564 เวลา 9:45 น.เพราะเป็นปีที่ปะทะต่อดวงชะตาและอาจมีผลต่อดวงชะตาก่อให้เกิดปัญหาความไม่สมหวังในชีวิตก่อให้เกิดความผิดเพี้ยนในการกระทำซึ่งชายใดก็ตามที่สละกิเลสบวชเป็นพระหรือหญิงใดที่บวชเป็นแม่ชีเมื่อจะสึกจากการบวชเหมือนมีชีวิตที่เกิดใหม่เพื่อสละความทุกข์ความโศกหรือบวชเพื่อให้กับบุพการีควรต้องมีฤกษ์ยามที่ดีเพื่อให้มีชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปและต่อมาวันที่ 6 ธันวาคมทิดไพรวัลย์โพสต์ในเพจไพรวัลย์วรรณบุตรโต้กลับถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าเลิกศึกหรือไม่ศึกมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เลิกเสือกเห็นกันได้โดยทั่วไปโดยเฉพาะก็พวกหัวงอกที่ว่างงานและลูกหลานไม่เอาใจใส่ดูแลปล.ชินแสที่มีมารยาทและความรู้เขาจะถือมากนะครับคือเขาจะไม่ดูดวงใครมั่วซั่วโดยเฉพาะก็ที่เจ้าตัวเขาไม่ได้ออกปากขอให้ดูนอกจากนี้ยังคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเลิกที่ดีคือเลิกเสือกขอบคุณครับและประกอบกับดราม่าปัจจุบันที่นายไพรวัลย์ประกาศลาออกจากรายการนินทาประเทศไทยทำให้ชาวโซเชียลแบ่งออกเป็นสองฝ่ายทั้งฝ่ายนายไพรวัลย์และฝั่งของนาเน็กทำให้ชาวโซเชียลนึกถึงคำทำนายของซินแสเข่งว่าแม่นจริงๆกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ